ไม่บอกก็รู้นะ IELTS Writing เนี่ยเป็นทักษะที่นักเรียน IELTS ประมาณ 99.9% เครียดมากนะคะ เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่โชว์ทักษะการเขียน grammar คำศัพท์ได้อย่าง 100% นะคะ คุณไม่สามารถที่จะเดา คุณไม่สามารถที่จะมั่ว คุณไม่สามารถที่จะอาศัยโชคลางที่ไหนได้เลยนะ คือรู้กับไม่รู้เขียนเป็นกับเขียนไม่เป็นน่ะเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาฝึกในส่วนตรงเนี้ยนะคะจะใช้เวลาพอสมควร และนักเรียนส่วนใหญ่ของเมย์เนี่ยมาถึงคือพื้นฐานน้อยมาก ถึงแม้ว่าได้เรียนภาษาอังกฤษมา 10 กว่าปีแล้วอะแต่ไม่เคยใช้เขียนประโยคไงเรียน tense แบบ present simple มาประมาณ 10 ครั้ง แต่เวลาจะให้เริ่มเขียนประโยคยังไม่รู้เลยว่าจะเริ่มเขียนยังไงนะคะ ถ้านี่คือคุณเนี่ย7เทคนิคตรงเนี้ยจะช่วยได้นะคะ มาเริ่มกันเลยนะ สวัสดีค่ะ ครูเมย์เองนะคะ จากสถาบันออนไลน์ fmcp english เมย์คือครูผู้สอนนะคะ คอร์ส ielts at home ซึ่งเป็นคอร์ส IELTS ออนไลน์แห่งเดียว ที่การันตีผล 7.0 หรือคืนค่าเรียนให้ 100% มาดูกันเลยนะคะ เทคนิคตรงนี้จะช่วยได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมย์แนะนำให้ไปปรับพื้นฐานใน Grammar at Home ก่อนนะคะ ฝึกเขียนประโยคก่อนตั้งแต่ tense ง่ายๆ จนกระทั่งระดับกลาง แล้วก็ระดับสูง แล้วเทคนิคตรงนี้จะช่วยได้มากขึ้นเพิ่มอีก 20% นะคะแต่ตอนนี้มาดูก่อนนะ อันดับแรกเลยนะคะ คือทำความเข้าใจกับเกณฑ์การให้คะแนนของเขา เหมือนกับการเล่นเกมอะถ้าเราไม่รู้กฎในการเล่นเกมในการผ่านด่านหนึ่งเนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้างเนี่ย แล้วเราจะผ่านไหมก็ไม่ผ่านใช่ไหมเราก็เสียเวลาแบบสะสมอะไรก็ไม่รู้ทั้งที่จริง ๆ แล้วอะตัวเกมเขาอยากให้สะสมดอกไม้เราก็ไปสะสมเงินทองอย่างเงี้ย มันก็เลยไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหมเราจึงต้องเข้าใจค่ะว่าเขาต้องการอะไร IELTS Writing เนี่ยนะคะมี 4 เกณฑ์นะหลักที่คุณจะต้องคำนึง อย่างแรกคือ task achievement ก็คือเขียนตอบโจทย์ครบถ้วนไหม เขาถามอะไรมาตอบครบไหม coherence and cohesion ก็คือมีการเชื่อมประโยคใช้ตัวเชื่อมให้มัน flow เป็นกิจลักษณะไหม หรือมันกระท่อนกระแท่นยังไงก็ไม่รู้ lexical resource คำศัพท์หลากหลายไหม หรือใช้คำศัพท์เดิมๆประมาณ 5 ครั้งในหนึ่งย่อหน้า grammatical range and accuracy ใช้ไวยากรณ์ที่ถูกต้องไหม แล้วก็มีความหลากหลายไหมนะคะ ไม่ใช่ present sim ทั้งหน้าเลยนะ ดังนั้นเนี่ยพอรู้ตรงเนี้ยเราจะได้รู้ว่าเออโอเค จะต้องพัฒนา จะต้องฝึกปรับพื้นฐานในส่วนตรงไหนเพื่อที่จะทำคะแนนที่เราต้องการได้ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะคะ เป็นข้อมูลที่ IELTS เขาเปิดให้ทุกคนสาธารณะดูกันหมดเลย ไม่ใช่ความลับใด ๆ ทั้งสิ้น และเขาบอกอีกนะว่าถ้าอยากได้Band 7อ่ะ อย่างเช่นของ writing เนี่ยทักษะการเขียนจะต้องอยู่ระดับไหน เขาระบุมาเลยนะคะ ลองไปดูใน Google ได้เลย ข้อ 2 วางโครงสร้างให้ชัดเจนก่อนเริ่มเขียน ใน IELTS at Home เนี่ยส่วนของ IELTS Writing เมย์จะสอน Mind Map นะคะ นั่นก็คือการใช้เวลา 5 นาที ก่อนที่จะเริ่มเขียนในการที่จะเรียบเรียงความคิด เพราะส่วนตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ เพราะว่าถ้าคุณไม่เรียบเรียงความคิด แล้วอยู่ดีๆ คุณเริ่มเขียนเลยเนี่ย ประการแรกนะคะ คุณจะพลาดไอเดียที่มันจะทำให้การเขียนของคุณเนี่ยดูสละสลวยและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ข้อ 2 คุณจะเขียนแล้วคุณก็จะลืมส่วนนี้ส่วนนั้นทำให้ลบแล้วแก้อีก แก้โน่นแก้นี่ แก้ไปแก้มาซะจนแบบ <laughs> นักผู้สอบโต๊ะข้างๆ แบบโอ้โห you จะแบบลบอะไรเยอะขนาดนี้โต๊ะมันสั่นสะเทือนหมดแล้วนะสงสารเขาหน่อย ดังนั้นเนี่ยการที่เราวางแผนตั้งแต่แรกเนี่ยจะทำให้เราเขียนอย่างเร็ว แล้วก็ไม่พลาดไอเดียใด ๆ ที่เราได้เตรียมไว้นะคะ ข้อ 3 ใช้ linking words อย่างเป็นธรรมชาติ linking words เห็นไหมหนึ่งในสิ่งที่เขาทดสอบในข้อ1เนี่ยก็คือการ coherence การเชื่อมโยงกัน แสดงว่าเราจะต้องใช้ตัว linking words เป็นนะคะ นั่นก็คือตัวเชื่อม ตัวเชื่อมตัวอย่างนะ to add an idea ก็คือเพิ่มเนื้อหาในส่วนตรงนี้มากขึ้นเนี่ย เราจะใช้ furthermore, moreover, in addition ใช้แตกต่างกันด้วยนะ ไม่ใช่อะไรก็ furthermore มา 5 รอบแล้วยังใช้ furthermore ต่อไม่ใช่ค่ะ จะต้องใช้หลากหลายได้ To contrast ก็คือพูดถึงตรงข้าม however, on the other hand, nevertheless ไม่ใช่เอะอะก็ but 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 ตลอด but เนี่ยใช้ได้ค่ะ ตอนพูด เวลาเขียนเนี่ยอยากได้คะแนน 6.5 up เนี่ยจะต้องใช้อย่างอื่นเป็นด้วย To conclude หรือเพื่อสรุป in conclusion, to summarize, overall เห็นไหมมีหลายคำที่ใช้ในพูดถึงบทสรุปอะได้ด้วยนะคะ ต้องใช้คำที่หลากหลาย ข้อ 4 ใช้คำศัพท์ระดับสูงแต่ถูกต้อง เพราะว่าเขาต้องการให้นักเรียนมีความหลากหลายเรื่องของคำศัพท์ แต่ถ้าเกิดไปท่องแบบนกแก้วนกขุนทอง แต่ไม่เคยใช้ในการเขียนเลยเนี่ย จะมีปัญหามาก เพราะว่านักเรียนจะใช้ในการเขียนไม่เป็น นักเรียนไม่รู้เลยว่าคำศัพท์เนี่ยมันเป็นคำศัพท์ประเภทไหน สามารถใช้ในส่วนไหนต้องใช้ยังไง อันนี้คือความละเอียดอ่อนในการที่เริ่มจากการปรับพื้นฐานนะคะ นักเรียนที่ปรับพื้นฐานใน Grammar at Home เนี่ยจะใช้คำศัพท์ตรงนี้ได้เก่งกว่าคนที่ไม่ได้ทำนะ ดังนั้นเมย์ถึงบอกว่า writing เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คะแนนร่วงเยอะมากนะคะ เป็นเพราะว่าพื้นฐานไม่มี แล้วไปติวข้อสอบ writing คือถ้าเราเขียนไม่เป็นน่ะ เราจะไปเอาเทคนิคมาใช้ทำอะไร ใช่ไหมมันเหมือนกับเวลาทำอาหารน่ะใช่ไหมถ้าเราไม่มีเนื้อหมู เราเอาแบบพริกแกงอะมาทำอะไร <laughs> เราผัดพริกแกงแล้วยังไงในเมื่อเนื้อหมูอะ basic อะพื้นฐานมันไม่มีอะใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมาปรับพื้นฐานก่อน พอปรับพื้นฐานแน่นเนี่ยเทคนิคในการทำสิ่งต่างๆ ในส่วนของข้อสอบ IELTS เนี่ยก็จะง่ายขึ้น และเมย์แนะนำนะ ใช้คำศัพท์ที่ตัวเองคุ้นเคยนะคะ ถ้าบอกว่าครูเมย์ตอนนี้คำศัพท์หนูแบบรู้ไม่ค่อยเยอะเลยอ่ะแน่นอน ถ้าเราใช้เวลาที่เมืองไทยส่วนใหญ่นะคะ เราไม่ค่อยได้ใช้ภาษาอังกฤษในรูปแบบต่างๆ เราก็รู้คำศัพท์แค่ที่เราใช้อะ ถ้าน้อยก็น้อย ดังนั้นเนี่ยในแผนการเรียน Daily Top Star ที่เมย์ให้คุณไว้อะ เมย์ให้คุณทบทวนคำศัพท์ใหม่ทุกวันนะคะ แล้วในแต่ละวันเนี่ยให้ทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ เพราะว่าจุดประสงค์เนี่ยไม่ใช่ว่าให้คุณรู้ทุกคำศัพท์ในพจนานุกรมนะ แต่เมย์อยากให้คุณเก็บได้ประมาณ 50-60% เนี่ยแค่เนี้ยก็เก่งแล้วนะคะ ในตัวคอร์ส IELTS at Home เมย์ให้ส่วนของ e-books คำศัพท์ 1,000 คำ อันเนี้ยเมย์ให้ดู เมย์มีตัวอย่างการใช้ในประโยคด้วย เพราะเมย์อยากให้คุณคุ้นเคยในส่วนของตรงนี้ และในแอปที่เมย์แนบไว้ให้เนี่ย ในแอปของ Quizlet อันนี้มี 500 คำค่ะ เมย์จะสอนเรื่องของการสะกดคำ เพราะว่าคุณจะต้องสะกดถูกด้วยนะ แล้วก็การออกเสียงเพื่อที่คุณจะได้เอาไปใช้ในการฟังและการพูดในส่วนของข้อสอบในส่วนตรงนั้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เมย์อยากให้คุณเจอคำศัพท์ให้หลากหลายมากที่สุด และใช้คำศัพท์ที่ตัวเองคุ้นเคย ถ้าพยายามใช้คำศัพท์สูงๆ 1 สะกดถูกไหม ถ้าสะกดผิดก็โดน ถ้าเกิดใช้ในผิดตำแหน่งของประโยคก็โดน ไม่คุ้มนะคะ เอาคำศัพท์ที่คุ้นเคยดีกว่า เอาช่วงเวลาที่กำลังเตรียมสอบตรงเนี้ย ฝึกคำศัพท์ตาม Daily Top Star ที่เมย์ได้สอน เอ้ย ที่เมย์ได้แนะนำไว้ให้ แล้วคุณจะมีคำศัพท์ไว้ที่ใช้ในการสอบได้หลากหลายมากขึ้นเยอะเลยนะคะ ข้อ 5 ฝึกใช้ไวยากรณ์ที่หลากหลาย นี่ไงนะคะ เมย์ถึงให้ไปปรับพื้นฐานใน Grammar at Home ก่อน เพราะ Grammar at Home เนี่ยแบ่งเป็นแบบการแต่งประโยคแบบ simple อย่างเช่นเนี่ย I believe that technology improves our lives มีระดับต่อไปคือ intermediate คือแต่งประโยคที่ซับซ้อนมากขึ้น Although technology has its drawbacks, it provides numerous benefits เห็นไหม มันเหมือนกันอะสองประโยคเนี่ยระหว่าง simple กับ complex เนี่ยความหมายเหมือนกันแต่ใช้คำศัพท์และ grammar ที่ซับซ้อนมากขึ้น และสุดท้ายใน grammar at home ที่คุณจะได้เรียนคือ advanced level นะคะ ก็คือจะเป็นในลักษณะของการใช้ passive voice. Many solutions have been proposed to address this issue. เห็นไหมรูปแบบของการเขียนประโยคอะของแต่ละระดับนี่คนละเรื่องกันเลยนะคะ คนที่อยากได้คะแนน 7อะ ควรเขียนแบบนี้เป็น นะ 6.5 ก็แล้วแต่ บางคนบอก 6.5 ก็พอครูเมย์คืออย่างนี้ค่ะ 6.5 เป็นคะแนนเฉลี่ยระหว่าง 4 ทักษะ มันจะต้องมีทักษะใดทักษะหนึ่ง อย่างน้อย 2 ที่ได้ 7 ถ้ามันร่วงลงมาหน่อยเนี่ยก็ได้ 6.5 นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเขาต้องการเขาเรียกมาขั้นต่ำคือ 6.5 ตีไป 7 เลยค่ะ แล้วมาฝึก passive voice มาปรับพื้นฐาน grammar at home ระดับ advanced เพื่อที่จะได้เขียนระดับนี้ได้นะข้อ 6 ตรวจทานงานเขียนตัวเองก่อนส่ง ให้เวลาตัวเอง 5 นาทีก่อนเขียนเพื่อเรียบเรียง mind mapping และ 5 นาทีสุดท้ายเพื่อทวนอีกครั้งหนึ่งว่าเอ๊ะเราสะกดคำไหนถูกไหมผิดไหมยังไงนะคะ ถ้าเป็นในรูปแบบคอมพิวเตอร์เนี่ยคุณก็จะสามารถที่จะ cut copy paste อะไรได้ง่ายขึ้นนะนี่เป็นข้อดีของการสอบแบบคอมพิวเตอร์ ดังนั้นเนี่ยเมย์จะเชียร์นักเรียนของเมย์ในการที่จะสอบแบบคอมพิวเตอร์ เพราะเมย์ให้ฝึกแบบคอมพิวเตอร์ตลอดเลย นอกเหนือจากจะทำข้อสอบในตรงนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ แถมได้ผลเร็วกว่าเดิมอีก แต่ค่าสอบก็เท่ากัน <laughs> ค่าสอบเท่ากันไม่ได้ถูกลงเลย โอ้ตายแล้วแหมศูนย์สอบ ielts มาข้อ 7 นะคะ สุดท้ายฝึกฝนกับโจทย์จริงอย่างสม่ำเสมอนะคะ อันเนี้ยคุณจะได้รับนะคะหัวข้อประมาณ 10 หัวข้อนะในพรีเมียมและใน VIP เนี่ยจะได้ฝึกอย่างไม่จำกัดเลยนะคะ วิธีการฝึกนะมีให้คุณเริ่มจาก task 1 ก่อนนะคะ มาฝึกอ่านกราฟต่างๆกัน เขียนส่งให้ teacher teacher เขาจะส่ง feedback มาให้ว่าจะต้องแก้อะไร เสร็จแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวเองได้มาแล้วไปทำข้อต่อไปนะ ไม่ใช่ค่ะ แก้เลยค่ะ teacher บอกให้แก้ตรงนี้เขียนใหม่หมดเลย และเอาสิ่งที่ teacher แนะนำเนี่ยมาเขียนใหม่ ถ้า grammar ตรงไหนที่ผิดไปทบทวนใน Grammar at Home ทำแบบนี้แล้วส่งให้ teacher อีกรอบนะคะ พอผ่านแล้วถึงไป task 2 ได้ เชื่อเถอะค่ะว่าการฝึกแบบเนี้ยนักเรียนของเมย์ได้ทำกันมาเยอะแล้ว และทำให้เขาเก่ง writing ได้แบบรวดเร็วมากอะ่ะ เป็นอาทิตย์อะ่ะ เพราะว่าเขาส่งเขาแก้เขาส่งเขาแก้ดังนั้นแต่ละครั้งที่เขาทำแต่ละครั้งที่เขาเขียนความผิดพลาดเนี่ยเขาจะน้อยลงเพราะเขาเรียนรู้มาไงว่าเขาจะไม่ทำแบบนั้นแล้ว ไม่ใช่ว่าถ้าเราไม่ทบทวนสิ่งที่ผิดพลาด แล้วเราก็เขียนใหม่เขียนใหม่อยู่อย่างเงี้ยเราก็เอาความจำแบบเก่าๆที่มันผิด มาใช้ในโจทย์ข้อใหม่ นอกเหนือจากจะทำให้เสียค่าสอบแล้วไอ้เสียโจทย์ข้อสอบแล้วใช่ไหมมันก็จะเสียเวลาทุกคนเลย เพราะว่า teacher ก็แก้แต่เรื่องเดิมๆ เราก็เขียนผิดแบบเดิมอะเราจะเก่งขึ้นได้ยังไง ใช่ไหมดังนั้นเนี่ย IELTS writing เนี่ยไม่ว่าเขาจะเรียกเท่าไหร่ คุณทำได้ แต่ถ้าคุณไม่ปรับพื้นฐานนะคะ อยู่ดีๆ คุณมาเริ่มเขียนเลยเนี่ย คุณทำไม่ได้แน่นอนค่ะ ทุกอย่างมันมีstep ทุกอย่างมันมีขั้นตอน ปรับพื้นฐานก่อน มาฝึกเขียนประโยคกันก่อน แล้วค่อยไปฝึกเขียนเป็นเรียงความเนาะโอเค ไปทบทวน 7 ข้อนี้อีกรอบนะคะ แล้วถ้าต้องการที่จะเพิ่มคะแนนหรือว่าสอบผ่านในครั้งต่อไปเนี่ย สามารถติดต่อเมย์ได้นะ ให้ติดต่อมาทาง Facebook นะคะ หรือเมย์ได้แนบลิงก์ในบล็อกเนี่ยไปให้ในคลิปแล้วด้วย ดังนั้นให้กดมาตรงนี้แล้วมาคุยกับเมย์ได้เลยนะ มา คุยกันว่าคะแนนที่ต้องการคืออะไร และเมย์จะได้ช่วยวางแผนในส่วนตรงนี้ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ